มาแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงจ้าพี่น้อง เจ้าก็เบิ่งซอยข่อยแหน่ แม่นบักโตนหือบักน้ำ เขาเอิ้นหมากน้ำเต้าบ่หืออิหยัง หน่วยใหญ่ใหญ่ เขาเจ้า น้องข่อยซื้อมาแต่สวนแหม บรอกโคลีก็งาม สดคักจ้า มีแต่ต้นงามๆ เบิ่งแหน่ แต่ละต้น โอ้ย ข่อยละสะออนคัก บ่แม่นมีอย่างเดียวสองอย่างนี่จ้า บรอกโคลีก็หลายต้นอยู่ ถ่ายบ่เบิด เบิ่งแหน่ หมากน้ำเต้านั่นแหม หน่วยใหญ่ๆ บักแตงก็สดๆ จากสวนเด้อจ้า บักแตงสดๆ จากสวน คะน้า คะน้าอ้วนก็มีจ้าพี่น้อง บักแตงสดๆ ก็มี หมากน้ำเต้า บรอกโคลี อันนี้กะหล่ำอ้วน สลัด สลัดแก้ว อันนี้กาดขาวจ้าพี่น้อง ของอยู่เทิงรถนี่มาจากสวนเบิดจ้าพี่น้อง งามคัก ข่อยสะออน ข่อยเลยถ่ายมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง